ในสมัยที่ผมเรียนมัธยมอยู่นั้น งานอดิเรกอย่างหนึ่งของผมนะฮะคือการเล่นบาสนะครับ คือไม่อยากจะบอกเลยว่า <laughs> ผมกระโดดแตะแป้นบาสไม่ถึงนะครับ <laughs> เพราะฉะนั้นแล้วการ dunk นั้นลืมไม่ได้เลยครับ แต่นี่เป็นการตอบโจทย์ของเรา ในเมื่อเรา dunk ในชีวิตจริงไม่ถึง ในเกมนี้เราจะ dunk ได้ทุกท่าอย่างสวยงาม เริ่มจากการ dunk ใกล้ๆก่อน อือนี่เป็นไง ผม dunk ได้แล้วครับ สุดยอดไปเลย อีกอันหนึ่งเอ้ยเลยเลยเลย <laughs> คือของจริงเนี่ยกระโดดแตะตรงนี้ยังไม่ถึงเลยนะ อืม โอ้โห กระโดด dunk แบบชิวๆ ลอยตัวแบบเบามาก เบาหวิวนี่ เรียบร้อย ยังไงต่อครับพี่ ต่อไปไปที่ร้านค้านะแล้วก็เปลี่ยนชุดได้เลยครับ อ๋อ เราสามารถอัปเกรดการชูตให้แม่นได้ ระยะในการกระโดด โฟกัส แล้วก็ speed เอาเรื่องอะไรก่อน อัปเกรดความแม่นก่อนแล้วกัน ร้อยห้าสิบบาทมา ให้มาแค่ร้อยสามสิบ แล้วจะอัพได้ไหมเนี่ย What ต้องซื้อเหรอ เอามาก่อนมา ไม่งั้น quest ไม่ผ่าน ผมอยากจะเป็นนักบาสที่ dunk ได้เก่งๆครับ ผมต้องเติม Robux ก่อน เอาความแม่นยำมาก่อนมา อ่า เรียบร้อย มีอีกไหม ระยะ อ่ะมา โอเค เรียบร้อย ยังไงอีก เป็นพี่ฝึกซ้อม โอ้โห เพื่อนกระโดดข้ามมาจากนู้นเลยเหรอ โอ้โห อะไรมันจะเก่งขนาดนั้น ไม่ได้แล้ว ต้องซ้อมเยอะๆ ต่อไปคือ quest เยอะจัง ซื้อลูกบอลใหม่ ใช่ ลูกบอลก็มีผลนะฮะ อ๋อ ลูกบอลแต่ละอันเพิ่มจำนวนเงินที่จะได้ อันนี้ cooldown อ๋อมีการ cooldown ในการเรียกลูกบอลเหรอ เอามา แล้วไงต่อ ให้ทำอะไรครับ ลูกบอลสีฟ้าคราวนี้ อัปเกรดแอนิเมชัน อ๋อ ท่าทางต่างๆ โอ้โห สวยมาก ท่าสวยมาก โอ้โห ลงทุกลูก เก่งเกินไปไหมเพื่อน มา อัปเกรดแอนิเมชัน ยังไงอีก ดีๆมา หมดหรือยัง หมดแล้วใช่ไหม ทีนี้ถึงเวลาเล่นแล้วใช่ไหมเนี่ย Dunk Contest ไม่เอาอะซ้อมก่อน ขอชุดปกติได้ไหมเนี่ย เอาสิ ดูสิ ถึงไหม เอ้ย นี่ควงก่อนรอบหนึ่ง โอ้โห ลงด้วย ร้อยยี่สิบเก้าบาท เป็นไง ผลมาจากการฝึกซ้อมอย่างหนัก นี่นี่เออหือเปลี่ยนมือด้วยไม่ลง เอาตรงนี้ก่อนแล้วกัน ไกลเกินไปเมื่อกี้นี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลงทุกลูกแน่นอน อืมกลับหลัง อืมไม่กลับหลังแฮะ ระยะนี้คือแม่นแน่นอนฮะ ลงทุกลูก ในกรอบสีเขียวตรงนี้ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นี่กลับหลังเป็นไง เลยเลยเลย <laughs> มีว้ามาด้านหลังด้วย เอาไหมเอาไหมตรงนี้ อืม โอ้โห เพื่อนจะเท่ไปไหน อ่ะ อัปเกรดก่อน เก็บลูกบาสได้ไหมเนี่ยเวลาวิ่ง อัปเกรดระยะมา ได้ไกลๆหน่อย สามแต้มได้ยัง ถึงไหม ปุ๊บ อืม สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นี่ไงใกล้เคียงละ แต่ก็ยังเลยอยู่ดี อืม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฮะ นี่ เปลี่ยนมือ เอาไงไง อีกรอบหนึ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิม อือหือ ร้อยกว่าบาท ทำยังไงเงินถึงจะเพิ่มขึ้นเร็ว ซื้อชุดหน่อยครับ มีชุดไหม นี่ไงชุดนักบาส เท่าไหร่อันนี้ ห้าร้อย เอามา นี่ ทีมอะไรแล้วนะ ผมก็ลืมไปหมดแล้วเรื่องทีม ไม่ได้ดูบาสนานมาก อืม สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ เลย โอ้โห เกือบจะ Dunk ได้ละ สามแต้ม ยอดมนุษย์ กระโดด Dunk สามแต้ม ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ อืม ถึงไหมเนี่ย ลง สองร้อยกว่าบาท เกือบสามแต้ม ตรงนี้มา นี่ ชูดแบบ dunk dunk แบบชูด ร้อยสิบเก้า ข้อเท้าดีมาก โมโนโนเกะ กระโดดไกลมาก ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ลงไหม ลง เป็นไง สองร้อยกว่าบาท ไปอัปเกรดก่อน เอาละ เป้าหมายของเราคือ การกระโดดจากตรงนู้น ข้ามมาเลยนะฮะ ข้ามสนามมาเลย เอาครึ่งสนามก่อนตอนแรก ครึ่งสนามไม่ได้ก่อน ปิดลูกบาสหน่อย สีเขียวห้าร้อย สีส้มพันห้า เอาสีส้มมาเลยก็ได้มา อ่า หมื่นหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า Robux เอามา สองหมื่น เริ่มจะไม่เหมือนลูกบาสแล้ว เอาห้าพันมาก่อน โอเค เอาละ ดูซิ ลูกนี้จะได้เท่าไหร่ ระยะจุดโทษก่อน ไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฮะ เต็มเต็ม สี่ร้อยห้าบาท ได้อยู่ สามแต้มล่ะ ถึงไหม สามแต้มมา อืม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โห เอียง เกือบลงไป ไปอัปเกรดก่อน อัปเกรด speed มา แล้วก็ โฟกัส โฟกัส สัก อ่ะ สามอันก่อน แล้วก็ความแม่นยำมา ห้าพัน ไม่พอละ พันเจ็ด มา โอเค น่าจะดีขึ้น สามแต้มได้ยัง น่าจะได้แล้วมั้ง สีเขียว หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ฮะ ลงไหม อือหือ ห้าร้อยกว่าบาท สวยมาก อีกสักรอบหนึ่ง อือ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ สวยสวย สามพันกว่าแล้ว เป็นไง ครึ่งสนามได้หรือยัง น่าจะยังไม่ถึง ลองดูก่อน ครึ่งสนาม โอ้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไม่ถึงฮะ กระโดดไม่ถึง ไปไปไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่าฮะ เงินมันเพิ่มขึ้นไหม ไม่เพิ่ม ราคาเท่าเดิม อ๋อ มันมีคูณด้วยเหรอ What คูณ หนึ่งพัน เท่า หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเก้า Robux มันน่าจะคูณเงินใช่ไหม เป็นรูปเงิน คูณหนึ่งพัน <laughs> ต้อง reset ไหมเนี่ย อ่ะลองเล่นดูก่อน อือหกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ลงไหม อือหือ โอ้โห โอ้โห ลูกเดียวหกแสน ว่า ชุดลูกเดียว ผมอัพได้เกือบหมดเลย <laughs> อะไรมันจะขนาดนั้น เดี๋ยวนะ อีกลูกหนึ่ง อืม เป็นนักบาสแบบ pay to win มันอย่างนี้นี่เอง สี่แสนฮะ ไม่พอไม่พอ อืม นี่ สลับมือแล้วก็ลงไปนี่ อ๋อ คือมันจะได้โบนัสด้วยใช่ไหม ถ้าเกิดมีระเบิด ล้านหนึ่ง อัปเกรดระยะมา ความฝันที่เราจะกระโดดข้ามไปตรงนู้นนะฮะ อยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมแล้ว เต็มทุกช่อง เต็มทุกช่อง ครึ่งสนามมาก่อน Dunk ครึ่งสนามไป อืม ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้โห เต็มเต็มล้านหนึ่ง โอ้โห โมโนโนเกะ อ่ะตรงนี้จุดโทษตรงนี้ แต่ว่ากระโดดไปชุดตรงนู้น ได้ไหม อือห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ทำไมไม่ถึง What ทำไมไม่ได้เนี่ย หรือว่าหันหลังเหรอ หันหลังเลยมองไม่เห็นใช่ไหม มันเต็มทุกช่องแล้วนะฮะ มันน่าจะข้ามแบบ ข้ามสนามนี่แล้วนะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ปิดแจ้งเตือนได้ไหมเนี่ย เดี๋ยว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 ถึงแม้ว่าตอนมัธยมผมจะแตะแป้นบาสไม่โดน แต่ตอนนี้ผมข้ามสนามมาแล้ว โอ้โห อือเกินครึ่ง ล้านกว่าไปอีก ถึงเวลาวัดใจแล้ว จากขอบสนามด้านนี้ กระโดดไปถึงด้านนู้น ผมจะกระโดดถึงไหม มาลองดูกัน เตรียมตัวไป โอ้โห ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลงแน่นอน อือหือ สี่ล้าน ขึ้นเบอร์หนึ่งหรือยัง ยัง ของเพื่อนเท่าไหร่เนี่ย สิบกว่าล้าน ไม่ได้ เราต้องเป็นแชมป์ให้ได้มโนโนเกะ เป็นลูกบาสก่อน ลูกบาสที่ดีที่สุดครับ แสนหนึ่ง สองแสนห้า อันนี้มองไม่เห็น สองล้านห้า สองร้อย Robux <laughs> ทำไมเป็น Robux ล่ะ เฮ้ย วาย Robux เราเติม Robux ไปแล้วนะ ไม่เอาสิเอาลูกนี้แล้วกัน ลูกนี้เงินในเกมซื้อได้ สูงสุดเลยนะฮะ อันนี้ โอเค เสื้อล่ะ เสื้อก็คูณเหมือนกัน อย่าบอกนะว่ามี Robux เหมือนกัน นี่ไง สี่ร้อยกว่า Robux สี่ล้าน สี่ล้านได้เลย ฟาร์มเงินแป๊บหนึ่ง อืม ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ทำไม ทำไมลดลง โอ้ ไม่ ไม่นะ ลูกบาสนี่มันหนักขึ้นเหรอ ทำไมเราชุดไม่ลง กลางสนามล่ะ ครึ่งสนาม ร้อยเปอร์เซ็นต์ กระโดดหมุนตัว อืม เท่าไหร่เนี่ย โอ้โห สิบเก้าล้าน นักบาสแบบ pay to win เขาเก่งขึ้นด้วยการจ่ายเงิน สี่ล้านมา อือ ชุดที่ดีสุดตอนนี้ ในระยะ โอ้โห เพื่อนข้ามสนามมาเหมือนกัน ยอมไม่ได้ ตรงนี้เหรอ ได้เลยเพื่อน อือ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ ลงไหม ลงเหอะ เออ นี่ เท่าไหร่เนี่ย สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ลงไหม ก็ยังลงนี่ อัปเกรดแอนิเมชันหน่อยฮะ อัปเกรดอีกครับ อัพอีกครับ ไหนสุดไปเลยครับ มีอีกไหม เต็มแล้ว อันนี้ล่ะ อันนี้ก็เต็มแล้ว โอเค น่าจะสูงสุดแล้วนะฮะ ตอนนี้ที่ทำได้ full court เออ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ โอ้โห ดูท่าซะก่อน โอ้โห วืด วืด สามแต้มก่อนก็ได้ เฮ้ย มา contest แข่งยังไง contest อืม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลงเต็มเต็ม โอ้โห เงิน แข่งยังไงอันนี้ โอ้โห ม้วนตัวตีลังกา ทำได้ยังไงเนี่ยมโนโนเกะ ได้เลย เราต้องไกลกว่าเพื่อน เราต้องไกลกว่าเพื่อน ไปตรงนู้นเลย เอาสิ ข้ามสนามไปเลย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ม้วน โอ้โห ตีลังกากลับหลัง เวิร์ก ห้าสิบเต็มห้าสิบ โอ้โห มันยังไม่หมดเวลาเลยนี่ ทำไมผมออกมา สามร้อยกว่าล้าน โอ้โห ผมชนะหรือเปล่าเนี่ย ใช่ไหม ใช่ ผมชนะ โอเค ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ม้วนตัว โอ้โห วืด โมโนโนเกะวืด ผม billion แล้วนะฮะ เงิน เงินมีเป็นพันล้านเดี๋ยว โอเค หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้โห ท่าอะไรเนี่ย เอาหัวลอดห่วงเหรอ อือกระโดดขึ้นไป ตีลังกาด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ